พระราชพิธีปัณรสมวารถวายพระบรมศพ พระพันปีหลวง ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในหลวง พระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงเสด็จบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวารถวายพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง โดยมีการร่วมพระราชพิธีจากคณะทูตและกงสุลต่างประเทศทั้งหมด แปดสิบห้า ประเทศและหนึ่งองค์กรเจ็ดองค์การระหว่างประเทศที่เข้าร่วมในพระราชพิธีนี้ รวมถึงการเฝ้าพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในการประทับพระราชอาสน์ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพริมาบราเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพสถานพระราชวังดุสิต ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวารถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสนี้มีการเสด็จด้วยของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรศรีมโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบุญยราชกุมาร และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลัสกัญญาณีที่เสด็จมาพร้อมด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีศิลป์มหาวชิราลงกรณราชภักดี สิริกิจการินีพีรยพัฒน์รัศรีมคุณากรปิยาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าน้องเท้านางเทิงเจ้าฟ้าจุฬาภรณัยไลลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างคัตวัฒน์วรขัตติยราชนารี พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าทิติทยาคุตกิจ เฝ้าทูลละอองธุลีธรบาทาน รับเสด็จณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศสมเด็จพระนางเจ้าพรีมาบราช เสด็จไปทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศทรงจุดรูปเทียนเครื่องราชสักกระทองลงยาราชาวดี และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศทรงกราบ สมเด็จพระนางเจ้าพรีมาบราช ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารอง และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศทรงกราบประทับยืนหน้าพระราชอาสน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นพระนพตลมหาเศรษฐ์ทรงกราบรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าประทับพระราชอาสน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงจุดเทียนดูหนังสือพระเทพพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่โต๊ะข้างธรรมาสน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพรีมาบราชเสด็จไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศสำหรับพระบรมศพทรงธรรมทรงกราบประทับพระราชอาสน์ทรงศีลพระพรหมวชิรังสีถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาปิยกนธรรมกถา เสด็จไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นมุกพระสวดธรรมคาถาประทับพระราชอาสน์เสด็จไปทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศประทับพระราชอาสน์เจ้าพนักงานลาดพระภูษายงเสด็จไปทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์ที่ถวายพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์ที่สวดธรรมขาประทับพระราชอาสน์พระสงฆ์สดับปกรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพรีมาบราชเสด็จไปทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาออกจากพระที่นั่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปที่หน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพตลมหาเศรษฐ์ทรงกราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพรีมาบราเสด็จไปที่หน้าพระโกศทรงกราบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมด้านตะวันออกและด้านตะวันตกณมุกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททรงคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพรีมาบราเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเธอเจ้าฟ้าทีปังกรศรีมโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบุญยราชกุมารและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลัสกัญญานีจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จกลับ แต่ที่น่าสนใจคือการเฝ้าพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทมีการเข้าร่วมจากคณะทูตและกงสุลต่างประเทศและองค์การระหว่างประเทศในประเทศไทยรวมถึง แปดสิบหก คนจาก แปดสิบห้า ประเทศและหนึ่งองค์กร เจ็ด องค์การระหว่างประเทศซึ่งเป็นการเฝ้าพระบรมศพที่มีความสำคัญและมีความเป็นทางการสูงสุดทำให้พระราชพิธีนี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจและมีความหมายยิ่งใหญ่ต่อประเทศไทย และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่ควรรู้จักกับพระราชพิธีปันสมวานนี้คือการถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาปิยกนธรรมกถาซึ่งเป็นการเสริมสร้างความเป็นเจริญของสังคมและเป็นการเฝ้าระวังความสุขแห่งจิตใจของผู้มาเฝ้าทำให้พระราชพิธีนี้ไม่เพียงแต่เป็นการถวายพระบรมศพเท่านั้นแต่ยังเป็นการส่งเสริมความสุขและความเป็นเจริญของประชาชนในประเทศไทยด้วย